สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับช่อง ning เอ๋อคแมสุรินอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำส้มตำนะคะ เมนูกักตัวนะคะ อันนี้มะละกอเราปอกไว้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้คือน้ำมะขามนะคะ ก็อันนี้น้ำปลาร้านะคะ อันนี้เราจะใส่ขิงด้วยนะคะ นี่เพิ่มความหอมแล้วก็ อ่าต้านโควิดด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราโดนกักตัวนะคะอ่าเราก็เลยไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะ ก็เลยอ่ะเมนูส้มตำนี่แหละ เมนูบ้านๆของเรานะคะ อันนี้ก็มะนาวจากที่เรา ก็มีพริกกระเทียมนะคะ แล้วก็นี่มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการตำส้มตำกันเลยนะคะ นี่นะคะเราก็จะสับมะละกอนะคะ เพราะว่า ning ก็จะชอบกินแบบสับแบบนี้นะคะ จะไม่ขูดเอานะคะ เมนูของเมนูของคนกักตัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องกักตัวอยู่นะคะ เพราะว่าเราอยู่ในคนของกลุ่มเสี่ยงนะคะ เขตห้วยขวางอะคนติดเยอะมากนะคะ ning อยู่แถวห้วยขวางอะ เราก็ไม่กล้าออกไปไหนเนาะ ช่วงนี้เราก็ซื้อของมาตุนไว้ ก็พยายามที่จะไม่ปฏิสัมพันธ์กับใครนะคะ ก็เราแค่ มีความเสี่ยงนะคะ ก็คือต้องรอผลของ อ่า ผู้ใกล้ชิด ว่าเขาจะติดไหมนะคะ คือตอนนี้ผลผลเขาอะไม่ได้ติดหรอก แต่ว่าเราก็ต้อง เราเราอยู่ในกลุ่มของคนเสี่ยงอะเนาะ เราก็ต้องกักตัวของตัวเองอะ ไม่ไปทำความเดือดร้อนให้ใครอะค่ะ อันนี้ก็เราก็จะอยู่ห้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้มะละกอแค่นี้นะคะ เพราะว่ากินคนเดียวนะคะ กักตัวคนเดียวนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่พริกไปเลยนะคะ พริกหอม พริกกระเทียมนะคะ ใส่ไปเลย ตำใส่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตำใส่ ขิงไปเลยนะคะ สมุนไพรไทยนะคะ ต้านโควิดได้นะคะ ของจริงนะคะ ใส่ขิงลงไปนะคะ ก็จะตำให้ละเอียดนะคะ ใส่ขิงก็จะทำให้หอม แล้วก็ทำให้รสชาติอะอร่อยขึ้นมาด้วยนะคะ ใส่ไปหมดเลย แล้วก็ตำลงไปเลยค่ะ มาเด้อ ใครอยากกินน่ะ ลักสูตรไปตำเอาเด้อจ้า ขอบอกว่าแซ่บอีหลีเด้อ ต่อไปนะคะก็ใส่น้ำตาล อันนี้ ning จะใส่น้ำตาลนี้ไปนะคะ ส่วนใครไม่ชอบใส่น้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใครที่ต้องการลดความอ้วนนะคะ แต่ ning ก็จะต้องใส่น้ำตาลนิดนึงเพราะ ning ชอบหวานค่ะ นาทีนี้แล้วไม่กลัวอ้วนค่ะ ใส่ลงไปเลย มะเขือเทศลงไปค่ะ ใครชอบมะเขือเทศเยอะๆก็ใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้เราจะตำมะละกอหรือตำมะเขือเทศไม่รู้เนาะ ก็ใส่ไปแล้วอ่ะ เพราะว่านี่ชอบกินมะเขือเทศนะคะ ทำให้ผิวสวยอะค่ะ ใส่น้ำมะขามลงไปนะคะ น้ำมะขามค่ะ ใส่น้ำมะขามลงไปด้วย ชุบ นี่ มะนาวค่ะ บีบลงไปเลย ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวปลาร้า นี่ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือปลาร้านะคะ ปลาร้ามาจากอินเตอร์นะคะ โกอินเตอร์มาจากสุรินทร์เลยนะคะ ขอบอกว่าแซ่บมาก ปลาร้าตำส้มติ่ม ส้มตำที่สุรินทร์เนี่ย อร่อยแซ่บที่สุดเลยค่ะ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
ขาดไม่ได้เลยนะคะต้องใส่นะคะ
เซเนกาเข็มที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านฉีดเข็มแรกไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
น้ำปลาร้าค่ะ ปลาร้านี้แม่ทำเองนะคะ
ก็เว้นมาสามสัปดาห์นะคะวันนี้ครบกำหนด
ปลาจ่อมปลาร้าที่บ้าน
ท่านย้ำนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นโควิดสายพันธุ์ใดก็ตามที่กำลังระบาดณขณะนี้ค่ะ
ฝีมือแม่ค่ะ ใส่ลงไปเลย
มีความพร้อมที่จะดูแลประชาชนแน่นอนค่ะ โควิดบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก่อนที่ท่านจะเดินทางมาทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของแอสตราเซเนกาเข็มที่สองที่สถาบันการแพทย์
แค่นี้สีสันก็น่ากินแล้วอ่ะ
คนมารอค่อนข้างเยอะเลย วันนี้ค่ะเป็นทางคุณหมอเกียรติภูมิวงศ์นรีนะคะปลัดกระทรวงสาธารณสุขทำหน้าที่เป็นผู้ฉีดวัคซีนให้ค่ะ นอกจากนั้นค่ะในระหว่างที่เฝ้าสังเกตอาการ นายแพทย์โอภาสการย์กวินพงศ์ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านก็ได้มอบเป็นฉีดวัคซีน
นี่นะคะข้าวเที่ยงของเรานะคะส้มตำค่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ
ให้กับนายกรัฐมนตรีเอาไว้ใช้สำหรับการเดิน
ทำกินประจำเลยนะคะ
ประเทศ ที่มีสัญลักษณ์
เมนูอาหารไทยนะคะ
สำหรับใครที่ฉีดวัคซีนแล้ว ก็ของแอสตราเซเนกาเนี่ยอันนี้เราทราบดีก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วนะคะ ท่านนายกบอกอย่างนี้ค่ะว่าอยากจะให้ประชาชนเชื่อมั่นในประสิทธิภาพแล้วก็จะพยายามจัดหาวัคซีนให้เพียงพอในทุกพื้นที่
ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาโดนกักตัวแบบนี้นะคะไม่คิดว่ารอบนี้โควิดจะเข้าใกล้ตัวมากขนาดนี้
โรคโควิด ท่านบอกว่ามั่นใจอนาคตของกระทรวงสาธารณสุข
รอบนี้แบบ
สามารถดูแลได้
โอ้โห
ขอให้ประชาชนอย่าประมาทแล้วก็อย่าตกตระหนกไปฟังเสียงท่านดูค่ะ
อุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
คือวันนี้นะวัคซีนเราก็ถือว่าเชื้อมันจะเกิดที่โน่นที่นี่นะ ที่อาจจะเรียกว่าสายพันธุ์อะไรทำนองนี้นะแต่วันนี้ผมได้ยืนยันจากทางด้านสาธารณสุขกรมวิชาการแพทย์
เสร็จแล้วชิมค่ะชิมเลยนะคะ
พฤติกรรมของคนด้วย นะแต่พฤติกรรมคนนั้น คือเราอยู่ในพื้นที่
อร่อยแล้วนะคะ
เราแพร่ระบาด
ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว
โดยเชื้อ
เปรี้ยวพอดีเค็มพอดี เค็มปลาร้าเค็มน้ำปลา เผ็ดกลมกล่อมนะคะเผ็ดขิงค่ะ แซ่บมากขอบอกเมนูคนกักตัวนะคะ นี่ เทใส่ถาดเลยนะคะ โอ้ ดูนะคะ ค่ะเสร็จแล้ว เป็นไงคะสีสันน่ากินไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ต่อไปนะคะเราก็ เก็บไว้ก่อน จะเจียวไข่นะคะ เมนูนี้กินได้อร่อย เปลือกไข่นี้เดี๋ยวเราสะสมเอาไปไว้ เอากลับบ้านต่างจังหวัดนะคะไปใส่เปลือก เอาเปลือกเนี่ยไปใส่ใต้ต้นมะม่วงนะคะให้เป็นปุ๋ยนะคะ
บรรยากาศคุณผู้ชม
ให้มะม่วง
กรมการ
เป็นปุ๋ยให้มะม่วง
นะคะตอนนี้ท่านคึกคักสดใสหรือยังเพราะว่าวันนี้
นี่ก็จะตีไข่ลงไปนะคะ
จะโอนข้าวสาร
ใส่น้ำปลานิดนึง นี่ เราจะใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ สุขภาพนิดนึง ใช้น้ำมันรำข้าว เจียวไข่ มีน้ำมันนิดนึงนะคะ จะไม่ใส่น้ำมันเลยไม่ได้นะคะ ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นแม่ศรีเรือนได้ขนาดนี้เนาะ ไม่ยัง อยู่บ้านคนเดียวต้องทำกับข้าวเป็นนะคะ อืม ไหม้แล้วด้วย หอมแล้วด้วย ค่ะ หลังจากที่เราทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ วันนี้เรามีข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวจากที่บ้านเราเองนะคะ เอามาจากบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปตักข้าวกินกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ ข้าวหอมมะลินะคะ
เป็นเหมือนหนึ่งล้านเสียงแฟน
มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มากินข้าวกันนะคะ อันนี้ส้มตำนะคะ ส้มตำไข่เจียวนะคะ เมนูของเรานะคะ เมนูการกักตัวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ วันนี้วันจันทร์เนาะ เสาร์อาทิตย์จันทร์ วันที่สามแล้วนะคะ สำหรับการกักตัวนะคะ เดี๋ยว อ่า อันนี้ก็คือเมนูวันที่สามนะคะ จากการที่เราตำส้มตำกินเองเมื่อกี้นะคะ อ๋อ อืม ข้าวหอมมะลิเราสวยมากเลยนะคะ เอ้ย ข้าวหอมมะลิเราอะ อร่อยมากเลยนะคะ
โอ้ยสิบห้านาทีแรก
อืม อร่อยค่ะ กลมกล่อมด้วย แซ่บมาก มาค่ะ ใครหาเพื่อนกินข้าวนะคะ มากินด้วยกันนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรในห้องก็ว่ากันตามนั้นใช่คือทางเบเกอร์ได้ทำงานหนักมากในช่วงต้นเกมเมื่อวานนี้แต่หลังจากนั้นค่ะ
อืม อร่อยมากค่ะ
พาเลซเนี่ยมีโอกาสได้หลุดไปบ้างแต่พอหลังจากหลุดช่วงสิบห้านาทีไปกลายเป็นว่าเกมก็ เป็นของลิเวอร์พูลแล้วก็เกี่ยวเอาจนได้บดเอาจนได้โอกาสเนี่ยมีเยอะมาก จริงๆแล้วซาร่าลูกนั้นก็ควรจะได้ แต่ก็มาได้อยู่จังหวะนี้
แต่ลิเวอร์พูลพยายามจะดังมาก มันบรรยากาศมันกลับมาจริงๆนะขนลุกอ่ะ
บรรยากาศมันกลับมา
แล้วดูคล็อปนะฮะคล็อปกับซิเมโอเน่เนี่ยผมชอบเวลาแกไปแต่ลูกเนี้ยโค้ชสะสมบอกให้ดูดีๆซาร่าไม่ต้องไม่ได้ต้องการจะให้มาเน่ยิงนะเขาลากไปเสร็จเขาต้องการให้เพิ่มโอกาสนะครับดูนะพอพักพักพักให้มาเน่เสร็จเขาตรงไปแล้วเป็นลูก
ใส่ขิงอ่ะมันก็จะเป็นรสชาติแบบ
เออใช่เออมัน
ออกเผ็ดๆหวานๆกลมกล่อม
อืม เนี่ย
ออกเปรี้ยวหวานแล้วก็
ผมไม่กินบอลนะ
อ่าเผ็ดขิงนิดนึงอะค่ะ
อบตนะ
อร่อยมาก
ผมเป็นคนเท้าซ้ายเหมือนกันลูกเนี้ย ใครเล่นบอลเท้าซ้ายเลยรู้คุณไม่ถามดุสิตเฉลิมแสงนั่นแหละลูกแบบเนี้ยมันยิงไม่
เมื่อวานนี้นะ
แค่ว่าสองสาม ไม่รู้
ดูแลของทีมที่ขึ้นกับ แล้วปกติแล้วการออกบ้านมันเป็นเรื่องที่ยากมากถ้าคุณไม่มีโมเมนต์ดีๆร่วมกัน แต่เมื่อวานนี้คล็อปบอกว่ามันเป็นวันที่ยากลำบากเพราะว่า
ใช่สูง
คือมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญจริงๆอย่างที่คล็อปบอกนะคะก็หลังจากนี้ก็ต้อง
อร่อยมาก บอกเลย ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยอะค่ะ ดูหน้า เหงื่อก็ออก ใครจะไปรู้เนาะว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างนี้เราต้องมานั่งกักตัวอยู่คนเดียวกินข้าวก็ต้องกินคนเดียว ส้มตำหมดนะคะ confirm ว่าอร่อยมากแค่ไหนนะคะ หมดถาดเลยค่ะ หมดถาดเลยนะคะ หิวด้วย แล้วเนี่ย ไม่ไหว หิวด้วยเนี่ย หิวด้วยอร่อยด้วย ฝีมือเราเองนะคะ ไม่คิดว่าจะเป็นแม่ศรีเรือนได้ขนาดนี้ มา มาค่ะ มาค่ะ confirm นะคะ หมดนะคะ ข้าวก็หมดนะคะ หมดค่ะ หมด confirm ว่าอร่อยมากแค่ไหนนะคะ ขอบคุณพี่ๆนาๆนะคะ ที่อุตส่าห์ติดตามรับชมจนจบนะคะ แล้วก็ ฝากกดติดตามคลิปต่อๆไป แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปหน้าเนี่ย เราจะมีเมนูอะไรมาแนะนำนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ